ทุกวันเลยไงก็ในขอโทษถ้าพวกเองอะทำสกปรกเองก็อยู่กันแบบสกปรกก่อน แล้วทีนี้ตอนเย็นพอเขาขึ้นห้องหรืออะไรนะแกก็ทำความสะอาดทีเดียวใช่ไหมไม่ใช่ว่าพอเขาลงรถก็ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับไล่เข้าโดยตรง
นินทานินทาเขาเป็นเป็นปีเป็นคุย คนนี้ก็เออ
เอออย่าง
<laughs> นี่ กำลังจะเข้าปากพอเห็นกล้องปุ๊บ <laughs> โพสท่าทันที
พูดไป
นี่
เดี๋ยวขออีกที
นางแบบน้ำนางแบบน้ำดื่ม
เดี๋ยวนะอีกทีนะ
อันนี
เนี่ยเราบอกป้าก็เข้าใจฮื้อนะนะฮื้อสีแก้วคนละสีเลยนะ
้ นี่น้ำ
ของเราสี่อ่ะ
จะ
จะไม่แย่งกัน
วันนี้ วันนี้มากินอาหารร้าน
ได้รู้ของใครของใคร
นี่นี่ของออสสีนี้เขาจะได้หู เนอะออสเนอะ เขาจะได้หูว่าของตัวเป็นอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีม่วง
ฮะ อ๋อผมเกิดวันเสาร์อยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอเอาเอาให้เขาขึ้นไปเป็นอย่างไง
อ้าว
พี่ติ๋วเกิดวันพุธเหรอ
ว่ากระเทยอ่ะ
ฮะ
ว่าเก็บเป็นกระเทยอ่ะ สีม่วงโอคำ
อ้าวถ่ายตัวเองมั่ง
เอ๊ะจำไม่
อันแน่ถ่ายตัวเองบ้างอันแน่
จำวิดีโอที่ถ่ายบนในนั้นป่ะ
ไหน
เออราชภูพิงอ่ะที่ถ่ายถ่ายมาถึงบอกเอ๊ะนี่ใครนะอ๋อสุดหล่อของพี่ล่านี่เองยังน้อย
อ๋อ
เบื่อเบื่อ